ประเด็นมาจริงๆเราไม่สามารถตอนนั้นเราไม่แซนไม่รู้เลยนะว่ามันมาจากต้นตอมันมาจากตัวมันมารู้วันนี้ห้าปีนะว่าโอ้ไอ้ที่บอกอ่าอันนี้มึงพยายามที่จะใส่ร้ายเขาใช่ไหมว่า แต่กางเกงสะอาดอ่าเลยมีเงาะไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงงนนี่งั้นคือจะพยายามที่จะยัดเยียดให้ได้ใช่ไหมคือประเด็นเรื่องอ่าที่ว่าอ่าใช้นิ้วมือแล้วก็ อ่าเงาะนะ แล้วก็อะไรอะขนหะมอยนะเงาะแล้วก็ ดี เอ็น เอ ที่วันนี้นะนางบอกว่านางได้ยินมาบอกนางบอกว่านางได้ยินว่าจะมีใครไปร้อง ดิฉันเหรอเออเรื่อง หมิ่นหมิ่นอำนาจหมิ่นประมาทศาลเหรออย่างงู้นอย่างนี้คุณรู้ได้ไงนะว่าไม่มีเรื่องนี้นะมันบอกนะบอกว่ามันไม่มีเรื่องเงาะมันไม่มีเรื่อง ดี เอ็น เอ ที่ขวดแชมพูมันไม่มีการใช้นิ้วมันไม่มีฮามอยคุณรู้ได้ไงนั่นหมายถึงว่ามันตอบโต้ หนุ่มน้อยร้อยเอ็ดอะนะว่าคุณไปร้องเหรอคุณไปร้องแล้วคุณรู้ได้ไงว่ามันมันไม่มีเรื่องเหล่านี้นะแต่ที่แน่ๆคือ มันมีคำพิพากษาออกมาแล้วนะ ก็คือ คำพิพากษาน่ะเขาจะพิพากตามสำนวน สำนวน คำพิพากษาที่เขียนออกมาที่ระบุออกมาที่สรุปออกมาเนี่ยมันไม่มีเรื่องเงาะมันไม่มีเรื่องโน้นเรื่องนี้แสดงว่ามันไม่ได้อยู่ในสำนวนก็ถูกต้องแล้วแถมเขาบอกว่าใช้นิ้วใช้นิ้วอะไรทำเป็นจำไม่ได้นะทุกคน มันเออเหลอไปเลยเหรอ ไม่แน่ใจว่า มันลืมง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เอฟ ซี บอกว่าแม่พูดก่อนนะเรื่องนิ้วมือ นิ้วมืออะไรไม่ ทำเหมือนแบบจำไม่ได้อะคือเหมือนว่าไม่ยอมรับ ว่าการทำแบบนี้คือการหมิ่นหรือหมิ่นอำนาจศาลว่างั้นเถอะนะ มันบอกว่ารู้ได้ไงว่าเขาไม่พูดกันอ่า อาจจะเอามา ในศาลเนี่ยนะขอถามนะจริงๆแล้ว ถ้าอันไหนไม่อยู่ในสำนวนเขาจะไม่ถามไม่ไม่สืบไม่สอบให้เสียเวลานะพูดน่ะ คือใครพูด เจ้าหน้าที่ตุ่นใช่ไหมพูดกับคุณกับพี่น้องของคุณแล้วคุณก็เอาไปพูดกับบักน้าแหลเอาไปพูดกับหนุ่มร้อยเอ็ดใช่ไหมอันนี้คือการพูดของคุณนะไม่ใช่การพูดในศาล ที่แน่ๆเขาไปฟ้องอะไรไปฟ้องศาลเขาไม่ได้ไปฟ้องตำรวจนี่นะอะไรเพราะเขาไม่ได้บอกว่าคุณหมิ่นตำรวจ เขาบอกว่าคุณหมิ่นศาล เพราะมันไม่ได้พูดในศาลมันไม่อยู่อยู่ในสำนวนคุณบอกว่ารู้ได้ไงว่าไม่ได้พูดอ๋อก็คุณพูดรู้ว่าคุณพูดแต่คุณไม่ได้พูดพูดนอกศาลไงคือทุกคนเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะเป็นพิรุธจะเป็นพิรุธหรือข้อสงสัยอ่าคืออ่าคิดว่าเป็นแรงจูงใจอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้ามันอยู่ในสำนวนนั่นแหละนะแต่อันนี้ มันเป็นข้อสงสัยนอกสำนวน ทำไมเขาถึงไม่เอาเข้าสำนวนล่ะแสดงว่าหลักฐานมันไม่พอหรือว่ามันไม่มีอะไรละมันแค่สงสัย ถึงได้ไม่อยู่ในสำนวนสิ่งที่อยู่ในสำนวนคือสิ่งที่จะเอาผิดเขาได้จริงๆนะคือแถมยังมาบอกอีกนะว่ามันพูดในสิ่งที่อันควรพูดมันบอกนะ รู้ไหมว่า ทนายของจำเลยเนี่ยทุกครั้งที่ขึ้นศาลเนี่ยจะต้องออกมา เอ่อเขาเรียกอะไรนะแถลง นะแถลงอย่างนั้นแถลงอย่างนี้นะเอ่อ เราเป็นฝั่งโจทก์เราก็อยากจะแถลงบ้างไม่ใช่ให้เขาแถลงอย่างเดียวนะก็คือเหมือนว่า ถ้าเขาแถลง แล้วฝั่งของตัวเองจะจะเสียเปรียบว่างั้นเถอะก็เลยอยากจะพูดบ้างแต่อย่าลืมนะ คุณยังพูดเลยว่า ทนายของจำเลยเนี่ย เวลาเสร็จสิ้น ออกจากศาลมาต้องแถลงให้ เอฟ ซี ฟัง เขาแถลงน่ะเขาอยู่ในเอ่อเขาเรียกอะไรนะในจรรยาบรรณอยู่ในจรรยาบรรณและอยู่ในกฎระเบียบของทนายของศาลเขาไม่ได้พูดอะไรที่มันจะเกี่ยวกับคดีในวันนี้เลยนะคือเขาไม่ได้เอาความข้างในที่เกิดอะไรขึ้นแล้วมาพูดข้างนอกตอนแถลงไม่มีเลยจะสังเกตได้อันนี้แซนรับประกันได้เลยคือแซนอยู่แซนได้ฟังหมด คือเขาบอกบางคำนะทนายจะพูดว่าอ่าเราก็พูดเท่าที่เราพูดได้นะอ่าแล้ววันนี้นะ เขาจะบอกว่าแค่แถลงกี่อ่าแค่สืบนะไม่ใช่แถลงแค่สืบพยานกี่ปากนะอ่าแต่พยานกี่ปากเนี่ยมีประโยชน์กับจำเลยแค่นั้นน่ะ มันหมิ่นอะไรศาลล่ะ เอาอะไรเรื่องอะไรในศาลมาพูดล่ะคุณถึงต้องตอบโต้ เอาทนายของลุงมาอ้างว่าสิ่งที่นางพูดใช้นิ้วสิ่งที่นางพูดเงาะ ดี เอ็น เอ เหล่านี้คือตอบโต้ที่ทนายของลุงออกมาแถลงทุกนัดเขาไม่ได้แถลงอะไรเกี่ยวกับวันนี้อ่าเบิกพยานพยานคนนี้พูดแบบนั้นแบบนั้นมีครั้งเดียวที่ทนาย ของลุง แถลงเกี่ยวกับ ผลชันสูตร คือจะละเอียดหน่อยนึงบอกว่าวันนี้นะ สืบพยานหมอนะเกี่ยวกับชันสูตรว่าเด็กอย่างนั้นอย่างนี้นะอันนี้ก็คือ เขาไม่ได้ละเมิด เขาไม่ได้ละเมิดศาลเลยทนาย เขาพูดตามใบชันสูตรที่หมอคือมันไปทั่วแล้วอะมันเหมือนคำพิพากษาตอนเนี้ย คุณสามารถเช็ค Google ได้เลยอะ ใครคำคือพิสูจน์ อ่าเขาเรียกอะไรชันสูตร ชันสูตรศพของน้องอ่ะเขาจะเขียนรายละเอียดว่าเด็กอะไรนะผมสั้นผิวดำโน่นนี่นั่นอ่ามีแผลโน่นนี่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหม คือมันเป็นสาธารณะแล้วมันพูดแล้วไม่มีการละเมิดศาลไม่ได้ห้าม นะ ทนายออกมาพูดวันนั้นละเอียดสุดๆก็คือการที่วันที่หมอมาเป็นพยานมาเบิกความนายก็เลยออกมาแถลงว่าวันนี้หมอออกมาก็มาพูดว่าศพเด็กมีโน่นนี่นั่นพูดชัดหน่อยพูดตาม เพราะว่ามันไม่ได้เป็นความลับที่ที่ศาลเขาห้ามแล้วเพราะการชันสูตรมันออกมาตั้งแต่ คดียังไม่เริ่มต้นเลยประเด็นวันนี้ก็คือเขาจะไปร้องคุณนั่นแหละ หนุ่มร้อยเอ็ดพูดก่อนหน้าแล้วว่าจะไปร้องภาคสี่ ร้องอ่า อะไรนะศาลภาคสี่ศาลอุทธรณ์เลยหรือ จะร้องอ่าจะฟ้องอ่า อะไรนะอ่า เอาเอาความเท็จเข้าสู่ระบบคอมคือสองอย่างเขาพูดแล้วนะไปฟังชัดๆนะที่แน่ๆก็คือเขาพูดมาในแนวโน้มว่าจะไปภาคสี่ศาลอุทธรณ์มากกว่าเพราะคุณพูดเกี่ยวกับเรื่องที่มันไม่มีจริงเนี่ยเกี่ยวกับคดีคดีที่อยู่ในภาคสี่อุทธรณ์นี่แหละนะก็เลยเขาจะไปตรงโน้นนะมันก็ไม่ผิดนะ นะร้องร้องเอาความเป็นความเท็จเข้าสู่ระบบคอมมันก็ได้เพราะว่ามันไม่เป็นความจริงไง นะ ศาลไม่ได้ศาลไม่ได้พิพากษาหรือไม่ได้พูดถึงการใช้นิ้วการ มี ดี เอ็น เอ อะไรเลยนะคือที่แน่ๆคุณเองสับขาหลอกคุณก็บอกสับขาหลอกคือเอามาพูดเรื่องเงาะนะวันก่อนยังพูดเลยว่าเอ้ยดีนะอ่าทำไมเงาะอ่าคือเศษชิ้นส่วนอะไรของเงาะเนี่ยทำไมมันไม่ติดไปติดกับที่น้องบ้าง ถ้าไม่งั้นเสร็จเลยคือเข้าใจไหมลุงเป็นคนถือเงาะ ถ้าอะไรเงาะนิดนึงอ่ะมันตรวจได้ขนาดอ่า อะไรเส้นผมอ่ะแล้วรู้ไหมใบไม้ที่มัน มันอ่าหล่นลงมาแล้วมันเน่าเปื่อยอ่ะมันจะมีใยเหมือนเส้นผมเขายังตรวจได้เลยมันหวังอ่ะมันหวังว่าเออทำไมชิ้นส่วนอะไรของเงาะเนี่ยแบบเงาะมันมีขนใช่ไหมแต่มันไม่ใช่ขนมันไม่ใช่ขนคือปลายขนมันหรือมีอะไรเศษส่วนนิดนึงของเงาะนิดเดียวก็ได้ละไปติดที่น้องก็คือจบเลยประมาณเนี้ยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่เกี่ยวข้องกับเงาะก็มีลุงคนเดียวไงแต่มันมีไหมล่ะ มันมีไหมเงาะหรืออะไรของเงาะส่วนอะไรของเงาะไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้นแม้แต่เปลือกนิดหนึ่งหน่อยนิดเดียวของเงาะมีไหมที่ตัวน้อง หรือมีไม่ต้องตัวน้องก็ได้อะไรไหมที่มันไปเกี่ยวกับน้องอ่ะแค่คุณคิด ว่าอยากให้เงาะ ส่วนชิ้นส่วนของเงาะเนี่ยไปอยู่ที่ตัวน้องเพราะว่าณขณะนั้นคนที่ เอ่อมีความโยงได้กับเงาะก็คือลุงคนเดียวดูสิคุณพยายามอันนี้ก็คือพยายามไงพยายามที่จะเอาความผิดกับเขาทั้งที่เป็นมันไม่มีอ่ะแต่คุณบอกมีหน่อยก็ไม่ได้ทุกคนเขาพูดถึงเงาะ แล้วก็ ดี เอ็น เอ ที่ขวดแชมพู ไอ้หนุ่มน้อยอ่ะนะที่พูดว่าจะร้องเนี่ยนะแล้วก็ฮามอย แล้วก็อะไรอีกเอ่อนิ้วมือ ที่เขาจะไปร้องภาคสี่เพราะเขาเห็นว่ามันเกี่ยวกับคดีนะเขาถึงจะไปร้องตรงโน้นจริงๆแล้วมันไม่มีจริงในสำนวนนะถ้ามีในสำนวนมันต้องมีการเบิกความ ถ้าเบิกความ เบิกความใครของคุณเหรอ คำเบิกความเอกสารเบิกความของคุณ เราดูหมดแล้วนะ ไม่มี ไม่มีเลยนะถ้าเบิกความจริงถึงจะมีในสำนวนไม่มีในสำนวนคุณบอกใช่ไหมแต่เท่าที่แซนรู้ก็คือจะต้องมีในสำนวนเขาถึงจะเบิกพยานเบิกหลักฐานเบิกความกับพยานคนนั้น ถ้าไม่มีในสำนวนไม่เกี่ยวข้องมีไหมอ่ะในศาลมีเกี่ยวกับขนเงาะไหมมีเกี่ยวกับนายใช้นิ้วมือ